สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลาลม Official นะครับก็คลิปนี้มาเจอกันในช่องสลาลม Official นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆกระชับนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการขอเน้นนะครับรับซื้อเหรียญตามรายการเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น เหรียญที่ท่านมีแต่ว่าไม่ตรงตามรายการที่ผมรับซื้อผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้ก็ง่ายๆเข้าใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับถ้ามีเหรียญก็ติดต่อมาได้เลยตามช่องทางนี้ติดต่อทาง Line ID 0954124443 แล้วก็สลาลม888นะครับติดต่อได้ทั้ง2 Line ID ส่งรูปเหรียญไว้แล้วผมจะทยอยตอบกลับนะครับว่า เหรียญที่ท่านส่งมาได้ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูเหรียญในคลิปนี้กันนะครับว่า <coughs> ที่ผมรับซื้อเป็นเหรียญอะไรนะครับก็ ราคาสูงนะครับเป็นเหรียญ10 บาทราคาสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ก็คือเหรียญ10 บาททั่วไปนะครับที่พบเจอในระบบหมุนเวียน นี่นะครับก็ ยังมีโอกาสพบเจออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ10 บาทปี41 41ก็พบเจอบ่อยนะครับแล้วก็ปี34ก็พบเจอ ก็ยังพบเจออยู่นะครับแล้วก็ <coughs> ปี42นะครับที่ผมหยิบมาตรงนี้ก็คือเหรียญที่ พอที่จะขายได้ราคาสักหน่อยนะครับแต่ว่า นอกเหนือจากเนี้ยเหรียญ10 บาทที่มีราคาสูงสุดนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือเหรียญ10 บาท เหรียญนี้นะครับใครมี10 เหรียญนะครับ10 เหรียญซื้อสูงสุด 13,000 บาทนะครับตกเหรียญละ 1,300 บาทเลยทีเดียวนะครับเหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับถ้าเป็นสภาพนี้นะครับแต่ว่า <coughs> ถ้าเกิดเป็นสภาพเนี้ย ราคาก็ไม่ถึงนะครับราคาขึ้นอยู่กับ สภาพเหรียญด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญนี้นะครับที่ผมบอกว่า10 เหรียญ10 เหรียญ ขายได้ 13,000 ขายได้จริงนะครับผมรับซื้อจริงนะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพนี้นะครับอันนี้คือเหรียญ10 บาทสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ความคมชัดนะครับแต่ว่าอาจจะมีแบบ ปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เหรียญมันเป็นคราบแบบนี้ก็คือไม่ซีเรียสอะไรนะครับแต่โดยรวมก็คือเหรียญตัวเนี้ยไม่ผ่านการใช้งานนะครับอันดับหนึ่งข้อแรกคือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วมาดูข้อ2นะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานแล้ว เป็นปีพศนี้ครับเพื่อนๆปีพศ 2531 นะครับ2ข้อนะครับ2ข้อที่ผมกำหนดให้นะครับมีตามนี้นะครับผมซื้อเหรียญละ 1,300 สูงสุด 1,300 10 เหรียญคูณ10ไปเลยนะครับ10 เหรียญก็ 13,000 บาทนะครับปกติก็10 เหรียญก็100 บาทใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นปี31แบบเนี้ย100 บาทขายได้ 13,000 เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเหรียญแบบเนี้ยอาจจะอยู่ในบ้านท่านก็ได้นะครับลองดูในตู้โชว์หรือว่า ลองดูแล้วกันนะครับเหมือนกับ จุดที่บ้านอาจจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เหมือนกับเราเก็บของชำร่วยหรือเก็บของอะไรแบบเป็นเหรียญเป็นอะไรแบบนี้นะครับลองไปพลิกเหรียญดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปี31นะครับมีราคาแน่นอนนะครับเหรียญละ 1,300 นะครับถ้าเกิดว่ามี10เหรียญ 13,000 นะครับขายได้แน่นอนผมรับซื้อจริงนะครับเพราะว่า2เหรียญนี้ก็คือส่งมาขายเหมือนกันเนี่ยสภาพสวยมากเลยนะครับคือผมอยากได้เหรียญสภาพนี้นะครับมีลูกค้า ให้หาให้ด้วยแล้วก็ผมก็อยากจะเก็บ <coughs> สะสมเหรียญสภาพนี้นะครับ นี่นะครับก็ชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปี31 10เหรียญรับไปเลย 13,000 นะครับเหรียญเดียวก็ซื้อนะครับเหรียญเดียว 1,300 บาท <coughs> สภาพนี้นะครับเพื่อนๆดูสภาพให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็สั้นๆเข้าใจง่ายสำหรับสลาลม Official นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ